อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ วันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ Toyota Cross ค่ะ 1.8 Premium Safety ตัวท็อปสุดนะคะ ที่สำคัญปี 2022 ไมล์แค่ 70,000 นิด ๆ เองค่ะ พาชมรอบคันเลย เริ่มจากด้านหน้าที่เห็นเขาเรียกสีอะไรอะสี grey เหรอ สีเทาอะ grey metallic อะ grey metallic ข้ามค่ะ <laughs> อย่างที่เห็นคันนี้เป็นไฮบริดก็จะได้รถประหยัดนะคะ แต่ว่าเครื่องยนต์เป็นเบนซินนะคะ เครื่องเบนซิน 1.8 ล้อ two-tone แบบนี้แล้วค่ะ เดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย มีคิ้วล้อซุ้มล้อ rack หลังคา พาชมรอบคัน คันนี้ก็เป็น immobilizer กุญแจอัจฉริยะปกติ แต่ว่าไม่ได้พกกุญแจนะคะ กุญแจเตรียมไว้อยู่ในรถ สีเดิมๆภายนอกกิ๊กว่าสวยนะ เพราะว่ารถอะปีจดทะเบียนปี 2022 22 23 24 รถ 2 ปีอะรถ 2 ปี รถ 2 ปีแบบคือแบบมันรถใหม่เลยนะ <laughs> รถ 2 ปีตอนแรกไม่เชื่อเปิดอ๋อรถ 2 ปีจริงเพราะว่าคันนี้เขาเพิ่งจะเปิดตัวมานะ ใครกำลังมองหามือหนึ่ง แล้วก็ลองเทียบคันนี้ดูก่อนก็ได้ค่ะว่าอะไรคุ้มค่ากว่ากัน เพราะว่าออกป้ายแดงราคาราวๆ1.2 ล้านเลยนะ1.2 ล้าน เดี๋ยวมาฟังราคาท้ายคลิปเนาะว่าคันนี้เปิดเท่าไหร่ สวยนะ ดูตัดโครเมียมอ่ะให้รถดูแบบ มีอะไรอ่ะ ดูแบบมีเกรดพรีเมียมขึ้นมา เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะกุ๊กกิ๊กไม่ได้พกกุญแจ เป็นแบบเตะเนาะน่าจะ hands-free อ่ะ ปื๊ด กว้างนะ กว้างแล้วก็มีที่ปิดสัมภาระให้ตรงนี้ด้วย เนี่ยมันจะได้เรื่องเก็บกลิ่น เก็บอะไรแบบเนี้ยดีอ่ะเฮ้ยคันนี้ดีจังเลย เขาเก็บยังไงไม่รู้ อุ้ย เก่งซะด้วย นี่ <laughs>
น่าจะมี
อ๋อ มันต้องล็อกคู่กันสองอัน
อ่า
นี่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 
แล้วเหมือนว่าสามารถวางอาหารวาง่เอกสารวางอะไรได้อีก
ใช อุ้ย มันต้องล็อกพร้อมกันสองข้าง โอ๊ย ข้ามเลยแล้วกันค่ะ โอเค <laughs> มีถาท้ายให้แล้วใช่มันสามารถล็อกตรงนี้ได้
รู้แต่ว่ามันล็อกปึ๊บแล้ววางของได้
แต่มันต้องล็อกพร้อมกันเนี่ย เอาออกมาคู่กันพร้อมกัน อุ้ยรถสวยนะ รถเดิมดูจิความเดิมของน็อตเนี่ย ตะคงตะเข็บ ขอบเนี่ย คือก็รถ2 ปีอ่ะ คันนี้ยังใหม่อยู่เลย ถ้าล้างนี่คือแบบว่าคือล้างปั่นนี่คือเงาเลยนะ คือน้องๆรถใหม่เลยอ่ะ ใครกำลังมองหาอยู่เนี่ย ดูตะเข็บดูขอบเนี่ย มั่นใจได้เลย มั่นใจได้เลยคันนี้ ถาดท้าย อุ้ยมีถาดท้ายแล้วก็มีพรมของรุ่นที่น่าจะแถมมากับตัวรถนะคะ แล้วก็นี่ที่หนูเคยบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นแบบตัวช่วยฉุกเฉินใช่ไหมคะ มันไม่ได้เป็นยางอะไหล่แล้ว เอาไว้ปะ แต่ปะยังไงก็ ไม่ทราบได้ สวยค่ะรวมๆแล้วแบบกูคิดว่าสวยเนี่ยเดิมรถเดิมหมดดูสิ nameplate อะไรพวกนี้ยังอยู่ครบทุกอย่าง Toyota Corona Cross คันนี้เขาก็จะได้กึ่งแบบพวกเป็นกึ่งแบบ crossover อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเป็นรถที่สูงกว่ารถเก๋งขึ้นมาอีกอะแต่ก็ยังไม่ใช่ SUV แบบ 100% นะ ได้เรื่องแบบ ถนนบ้านเราอะรุ่นนี้คือขายดีมาก หมายถึงไซส์เนี้ยเพราะว่าถนนบ้านเราก็เห็นอยู่ไหมว่าจะน้ำตกฝนตกน้ำท่วมคันนี้คือเอาอยู่เลยนะลุยได้เลย น้ำท่วมนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะสูงแล้วเป็นรถที่สูงแล้ว เบาะหนัง เป็นเหมือนสีไวน์อะ สีแดงแดงม่วงม่วง สวยจังเลยไฮโซอ่ะพี่ <laughs> ไฮโซ มีแอร์ด้านหลังให้แล้วปรับระดับได้เบาะใหม่มากค่ะ มีที่พักแขน เขาเรียกสีอะไรอ่ะหนูว่ามันเหมือนสีไวน์อ่ะน้ำไวน์อ่ะสวยจังเลย
เลือดหมูไหม
อ้าวไม่เหมือนจะเหมือนสีแดงก็ไม่แดงอ่ะ
เหมือนเปลือกมังคุดนะ
เปลือกมังคุดเนาะพี่บอยสวยแล้วก็ดูแผงประตูมันก็ตัดกับสีดำค่ะ ตัวท็อปที่หนูบอกคือมีสลูปนะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดูท็อปสุดในรุ่นแล้วเบาะใหม่มาก สวยค่ะไปดูเครื่อง
ด้านหน้าก่อนก็ได้
อ๋อ หนูสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์
ดูคอนโซลดูอะไร
อุ๊ยตรงนี้สวยเนาะหนูชอบจังเลยอ่ะไอ้ตรงที่มือจับเวลาจะปิดประตูเนี่ยมือจับตรงเนี้ยสวยจังเลย อุ้ย เหมาะนะคะผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะไม่จำแบบคือเหมาะเลยอ่ะกับท้องถนนสภาพท้องถนนบ้านเราไม่ 72,490 กิโลค่ะเบาะไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยโหมดการขับขี่มีให้มี EV มีโหมด Driver Mode แล้วก็อันนี้เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลส่วนใหญ่รถทุกวันนี้จะมีหมดนะคะเป็นระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานหนูสตาร์ทเนาะเป็น push start แล้วปึ๋ง ตัวท็อปสุดพวงมาลัย multifunction อยู่แล้วค่ะจอใหญ่มากเลยอ่ะดูสิโตโยต้า touch screen ได้คำสั่งเสียงแล้วแต่ไม่มั่นใจว่าใช่ภาษาไทยหรือเปล่านะคะแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยครบเลยเพราะตัวท็อปสุดคือ full มาเลยค่ะมีระบบช่วยเบรกเตือนก่อนออกนอกเลนนะคะดึงรถให้กลับมาอยู่ในช่องเลน แล้วก็นี่ไม่รู้ทุกคันที่มีนี่กุ๊กกิ๊กชอบมากเป็นความชอบส่วนตัวนะคะมันดูไฮโซอ่ะดูมีอะไรอ่ะ <laughs> จริงๆแบบขับตอนเย็นเปิดได้นะแต่กลางวันอ่ะคือน่าจะร้อนมาก อ่ะเดี๋ยวหนูจะโชว์เปิด open อยู่ไหนเนาะ นั่นไง ดูสิอือหือ พาโนรามาไหมไม่พา โนรามา ได้อีกค่ะ สวยอ่ะ ดูดิ ใหม่มาก และที่ชอบเลย กระจก มีไฟค่ะทั้งสองข้าง เหมาะกับสุภาพสตรีตัวเล็กๆบอบบางแบบพวก <laughs> อ๋อสวย ใหม่มากค่ะ โดยรวมเมื่อกี้คิดว่าคันนี้น้องๆรถใหม่เลย 90% 95 ได้เลยนะ ไมล์2ปีอยู่ที่ 72,000 ก็กลางๆนะคะ เป็นรถที่ถือว่าใช้งานทุกวันแหละ แต่ว่าข้อดีของรถเราก็คือเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดค่ะ warranty คันนี้ยังอยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้โตโยต้าเขารับประกัน 5 ปี 150,000 หรือเปล่าหรือ 112,000 อันนี้ติดไว้แต่ 5 ปีค่ะ ไมล์ของกุ๊กกิ๊กยังไม่ถึงยังอยู่ใน warranty รถอยู่ เดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดให้ถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาหากุ๊กกิ๊กได้นะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้ส่วนตัวได้ วิมันมีตรงนี้สามารถปรับระดับเบาะขึ้นลงได้ด้วยตรงหน้าขาค่ะ ดูดิ อุ้ยไฮโซไปอีกอะดูดิ
ตามสรีระ
ใช่ค่ะ
แต่มันจะบอกไฟฟ้าแค่ตัวนั้นนะอันนี้ไม่ใช่ไม่
ดู ใช่ค่ะเบาะไฟฟ้าด้านคนขับค่ะ รถไซส์นี้ส่วนใหญ่ก็เบาะไฟฟ้าด้านคนขับค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น manual ปกติ โอเค หนูปิดหลังคาก่อนนะ วืดไฮโซ หลังคาคือยังใหม่อยู่เลยนะคะ ใหม่มาก หนูว่าคันนี้แทบไม่ต้องมารื้อพวกนี้ให้มันแบบ ให้มันรู้สึกถ้าถามว่าอายุรถเยอะๆแล้ว4 ปี 5 ปีอ่ะหนูทำให้หมดแหละ ที่เขาเรียกว่า spa car แต่ว่าถ้าบางคันมันสวยจริงๆอ่ะหนูว่าการไม่รื้อมันดีที่สุดเลยนะ มันดีกับรถมากๆ อันนี้หนูว่าแค่ล้างเนี่ยคือล้างขัดข้างนอกให้มันเงาเงาวาวๆนะ สวยเลยเยี่ยม ซื้อป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่1.2 ล้านนะคะ ประมาณ1.2 ล้านซื้อกับกุ๊กกิ๊กวันนี้ราคาขายเพียง 880,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอเค ซื้อค่ะคันนี้หนูก็ซื้อค่ะ <laughs> คันนี้หนูก็ซื้อ อะไรที่เห็นอยู่หน้ารถก็คือ ถ้าลูกค้าซื้อคือได้แบบนั้นเลยนะคะกล้องเครื่องที่ติดมากับตัวรถอะอะไรที่แถมมากับรถอะเวลาลูกค้าซื้อก็ได้แบบนั้นเลย หายไปไหนอะ ยังไม่ใช่โช้คค้ำเนาะ เขาใส่ไหนอะ
ข้างๆข้างๆที่กรองครับถ้า
นี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อ เครื่องมันอาจจะดูแปลกตาไปหน่อยนะคะ เป็นเบนซิน 1.8 ไฮบริดเขาบอกว่าเป็นเครื่องไฟ เบนซินไฟฟ้า เบนซินกึ่งไฟฟ้า ขออภัยหากอธิบายไม่ถูก แต่รู้แค่ว่ามันเป็นรถที่ประหยัด แล้วก็น่าใช้มาก เครื่อง 1.8 คือเอาอยู่ คันนี้ได้หมด ไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลไปไหน แถมมันก็คล้ายๆกึ่งครอบครัวด้วยนะคะ ได้หมดเลย เรื่องลุยเรื่องอะไรได้หมด อ่ะ ฟังเสียงไม่รู้จะ present อะไร เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้านะ น่าจะใช่
เราก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ปั่นนะ
ใช่ค่ะได้ยินเนาะเหมือนกันเพจเหมือนเดิมความเดิมเนี่ย คานมันจะอยู่ช่วงนี้ค่ะคานจะไม่ได้เหมือนรถเก๋งที่เราเปิดกันเนาะรถเก๋งรถกระบะอันนี้คานจะอยู่ลงมาอยู่ข้างล่าง ก็ดูได้ว่าเดิมยังไงสำหรับคนที่เขาดูรถเป็นบางทีแค่มองวืดเดียวเขาก็ทราบดีอยู่แล้ว ซื้อค่ะ <laughs> โอเค เก็บยังไงเนาะ โอเคค่ะ ชมสภาพโดยรวมกันไปแล้วนะคะ จุดประสงค์หลักๆของกุ๊กกิ๊กเลยนะคะ ที่ทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเพื่ออยากให้ลูกค้าดูสภาพโดยรวมค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจว่าจะเข้ามาดูที่เพชรเกษม 77 กับน้องดีไหมคือดูคลิปแล้วบางทีก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นค่ะว่าจะตัดคันนี้ออกจาก choice หรือเปล่า ใจความหลักสำคัญนะคะ รถของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ ทุกคันมี book service นะคะ ไมล์แท้เอาไปเช็คประวัติได้ค่ะ เพราะว่าทุกคันเราดูแลเองรถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากคอมเมนต์หรือว่าติชมกุ๊กกิ๊กได้ค่ะ หรืออยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมก็บอกเข้ามาได้นะคะ สต็อกมีเยอะมากกว่า 200 คันเลยค่ะ อยากจะดูรุ่นไหนเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กเอาออกมาทำเป็นรีวิวให้ดูรอบคันได้ค่ะ ฝากด้วยนะคะ รถยนต์มือสองสวยๆ คุณภาพดี นาทีนี้ต้องที่จริงใจ VP ยูค่ะเท่านั้นค่ะ บ๊ายบาย